หน่วยงานความมั่นคงยังคงแกะรอยเส้นทางผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ของตำรวจสถานีภูธรกระเพาะจังหวัดปัตตานีนะคะโดยเหตุการณ์นี้ทำให้ตำรวจยศร้อยตำรวจเอกเสียชีวิตและพลขับบาดเจ็บตอนที่เดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์ขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่ขณะเดียวกันวันนี้ก็มีเหตุการณ์ลอบยิงเจ้าหน้าที่ชุดคุ้มครองตำบลที่จังหวัดยะลาและเจ้าหน้าที่บาดเจ็บสองนายค่ะ ตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดและตำรวจกองพิสูจน์หลักฐานได้เข้าตรวจสอบที่บริเวณทางขึ้นเขานางแก้วพื้นที่หมู่สี่บ้านลำใหม่ตำบลลำใหม่อำเภอเมืองยะลานะคะเข้าไปเก็บหลักฐานหลังจากมีผู้ก่อเหตุใช้อาวุธปืนสงคราม เอ็ม สิบหก และปืนลูกซองยาวลอบยิงเจ้าหน้าที่อาสาสมัครชุดคุ้มครองตำบลลำใหม่ เป็นเหตุให้เจ้าหน้าที่บาดเจ็บไปสองนาย ผู้บาดเจ็บคืออาสาสมัครสุเดนมะยีงอถูกยิงบาดเจ็บที่แขนและที่บริเวณสะโพกรวมไปถึงข้อเท้าส่วนอาสาสมัครอาฟันดีสาบาถูกยิงที่ข้อเท้าทั้งสองข้างทั้งสองนายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลศูนย์ยะลาแล้วนะคะเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมาเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสองนายขี่รถจักรยานยนต์ออกจากบ้านพักที่ตำบลลำใหม่ออกไปเปลี่ยนกะเวรรปภจุดตรวจป้อมยามทุ่งสะเดาของฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลบ้านทุ่งสะเดาพื้นที่หมู่ห้าตำบลพญา พอขับรถเข้าไปใกล้ป้อมทุ่งสะเดาประมาณเจ็ดร้อยเมตรตรงนั้นเป็นทางขึ้นเขานางแก้วผู้ก่อเหตุคาดว่ามี สองถึงสาม คนซ่อนตัวอยู่ในป่าละเมาะข้างทางใช้อาวุธปืนสงครามและลูกซองยาวกระหน่ำยิงอาสาสมัครทั้งสองนายบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ ส่วนเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ตำรวจสถานีตำรวจภูธรกระเพาะอำเภอกระเพาะจังหวัดปัตตานีบนถนนสายชนบทตำบลตะโละดือรามันอำเภอกระเพาะเป็นเหตุให้ร้อยตำรวจเอกพนากรอินทาอายุสามสิบแปดปีรองสารวัตรสอบสวนเสียชีวิตและสิบตำรวจเอกเทินศักดิ์รักษาวงพลขับบาดเจ็บขณะที่เดินทางไปตรวจสอบเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ในพื้นที่เมื่อวานนี้ เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงให้ข้อมูลว่าจะว่าทางเจ้าหน้าที่นั้นอยู่ระหว่างติดตามตัวผู้ก่อเหตุค่ะคาดว่าเป็นกลุ่มเดิมที่เคยก่อเหตุมาแล้วทั้งในพื้นที่อำเภอกระเพาะและอำเภอใกล้เคียง ส่วนที่วัดสุวรรณากรตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกวันนี้ก็มีพิธีรดน้ำศพร้อยตำรวจเอกพนากรอินทารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรกระเพาะนะคะเพื่อนตำรวจมาร่วมพิธีแสดงความเสียใจเป็นจำนวนมาก หลังพิธีรดน้ำศพญาติจะนำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อที่สำนักสงฆ์บ้านต้นปลิงอำเภอนาหม่อมจังหวัดสงขลาค่ะ